สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึง แนะนำนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้สูตร ของ Skewb Sarah's Advanced นะครับ เพราะว่าตอนปัจจุบันนี้ผมใช้อยู่นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้โมยู Skewb นะครับ ก็ ตอนแรกผมใช้อันนี้ครับผม รัน Skewb จนผมเล่น สูตรระดับปานกลางครับจนได้ประมาณ 7 วิครับ 7-8 วิครับ แล้วผมก็เปลี่ยนมาใช้สูตร Advanced ครับ โดยยังใช้ลูกนี้อยู่ครับ แล้วสักพักผมก็เปลี่ยนมาเป็นลูกนี้ครับ เปลี่ยนเป็นลูกนี้ก็ใช้ Advanced มาโดยตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ Intermediate แล้วครับ ก็ Advanced เนี่ยนะครับ ไม่ได้ต่างจาก Intermediate มากแล้วนะครับ ก็คือถ้าพูดตามจริงนะครับ มันจะลดขั้นเหลือแค่2ขั้นเท่านั้นครับ จาก ถ้าเป็น Intermediate ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอสลับกันหน่อยนะครับ ถ้าเป็น Intermediate เนี่ย ก็คือเราจะสร้างขึ้นมาก่อนสีหนึ่งถูกไหมครับ ก็อันนี้ก็ เราจะสร้างขึ้นมาสีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ทำด้านบนให้เต็มนั่นเองครับ ถ้าเป็น Intermediate นะ เนี่ย เราก็ทำด้านบนให้เต็มใช่ไหมครับ แล้วก็จบด้วยสูตรนี้ครับ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Advanced นะครับ เราจะลดขั้นจากทำด้านบนให้เต็มคือทำให้จบไปเลยครับ มา เดี๋ยวผมลองสแคมดูนะครับ สักครู่นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราลองสแคมกันดีกว่านะครับ เอา นี่ สคิวบอยู่นี่ครับผม ก็มาสแคมกันเลย ก็สแคมตามนั้นครับ สแคมแล้วใช่ไหมครับ ก็ โอเคครับ มาดูกันต่อดีกว่า นะ ก็อย่างที่พูดนะครับ คือ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ คืออย่างที่บอกไปครับ ว่าให้ทำสีหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ ก็เรามาเริ่มทำสีหนึ่งกันก่อนดีกว่าครับ ทำสีหนึ่งนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วจากตรงนี้เนี่ย คือคุณสามารถจบได้เลยครับ ก็คือ จบไปเลย ซึ่งสูตรมันก็มีนะครับ ก็คือ Sarah Advanced ก็คือเป็นการต่อยอดจาก Sarah Intermediate นั่นเองครับ ซึ่ง ตอนนี้จะจบได้เลยใช่ไหมครับ คือ แต่ว่า คนที่ได้ World Record เนี่ยนะครับ ได้คิดขึ้นมา ซึ่งเป็นสูตรที่จบได้เลยเหมือนกันครับ ซึ่งสูตรนั้นก็คือสูตร สูตรของ โจนาธานคลอสโคครับ ซึ่งคนนั้นก็ สูตรนั้นยากครับ แต่ว่าเร็วกว่า แต่ว่าเอา Sarah's Advanced ก่อนนะครับ ก็มันเวลาคุณจะลดลงไปเยอะครับ อย่างอันนี้ผมจะจบเลยนะ อันนี้คือจบเลยครับผม มาดูสแคมต่อไปครับผม ทีนี้อย่างอันนี้ก็เหมือนเดิมทำสีหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ เอาสีไหนดีอะ โอเค สีน้ำเงินแล้วกัน อย่างตรงเนี้ยครับ อันนี้แน่นอนเลย จบได้แน่นอนครับ ถ้าปกติถ้าเจออย่างนี้ครับ บางคนจะทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อให้สีเขียวเต็ม สำหรับผมไม่ครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับ แล้วก็จบ จบครับ แบบทีเดียวเลยครับ ทีนี้ครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ก็คือ ให้เล่น Sarah's Advanced นะฮะ Sarah's Intermediate เนี่ยนะครับ เมื่อคุณประมาณ 6-8 วิครับ ให้เปลี่ยนครับ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่า ให้เปลี่ยนตอน 6-8 วิจะดีกว่าครับ มันจะเห็นผลชัดเจนกว่า ผมเปลี่ยนตอนนั้นแหละครับ แล้วเวลาผมก็ลงเลยครับ ถ้าใครที่ยังใช้ Run Run Cube อยู่เนี่ยนะครับ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็น MoYu ด้วยครับผม เพราะว่า เวลาคุณจะลงพรวดอย่างชัดเจนครับ จากที่คุณเคยได้ 6 วิอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลงมาเหลือ 4 วิครับ ซึ่งถือว่าดีครับ แต่ว่า ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วได้เลยนะครับ มันต้องเกิดจากการฝึกฝนด้วยครับผม โอเคนะครับ ก็ อันนี้เป็นการเกริ่นกันก่อนนะครับ ก็ ให้ดูต่อในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มสอนแล้วครับผม ขอบคุณครับ